และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ในลำดับต่อไปจะเป็นการแสดงชุดพิเศษ จากคณะศิลปิน True Academy Fantasia ขอต้อนรับนะครับ ศิลปิน True Academy Fantasia เสกรักชัยสอนสรายุทธซันนี่ AF9
สรวิทย์บุญมากเหินฟ้า AF10
กรทัศน์สมบุญธรรม บีม AF10
ภูมิสิทธิ์วงสมบูรณ์หรือภูมิ AF11
วัดสุดกล้าหรือแม็ก AF11
ปรัชรัตตัญยูปูน AF11
จิราภาจิตระเบียบหรือแนน AF10
ศิรวีจิระหิรัญชาติเบล AF10
ประพัฒพรสิริรักนภาหรือมุก AF11
สาธิดาปินสินชัยเอม AF11
จันสกรกิติวัฒนากรหงหยก AF11
และศิรพัฒน์สอนสามงามีจักรจันทร์ AF11 ค่ะ
เราศิลปิน AF True Academy Fantasia จะมาขับร้องในบทเพลง 2 เพลงนะครับ ก็คือเพลงนักล่าฝันและก้าวเดินไปในหนทางพอเพียง ขอเสียงปรบมือต้อนรับ 12 ศิลปินของเราด้วยครับ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคความงามมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจ
จุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป เธอไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ โอ้
อาจจะลงจะมีน้ำตา ก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน
สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเท กายใจ
ให้ยังฝัน
ใช่
สวัสดีค่ะ
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
จะไปคุยคว้าเอามาดึงใจฝัน
จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ไปเป็นดาวโดดเด่น
ทุกสายตาจ้องมอง
จะไปคุยคว้าเอา
ให้คนชื่นชมตัวฉัน
จะไปให้ถึงปลายทาง
วันต้องเป็นของเรา
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
วัน
ฝันไม่เคยใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉันจะให้ฝันของฉันกลายเป็นจริงให้ได้
ไม่เคยท้อ
ไม่เคยถอย
บอกตัวเอง
บอกกับใจ
ว่าสักวันจะต้องเป็นวันของฉัน Academy Fantasia ไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาในใจฝัน
จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
ไปเป็นดาวโดดเด่น
ให้ทุกสายตาจ้องมอง
จะไปไขว่คว้าเอา
ให้คนชื่นชมตัวฉัน
จะไปให้ถึงปลายทาง
ต้องเป็นของเรา
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
วันนั้น
Academy Fantasia Academy Fantasia
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พวกเราศิลปินจาก True Fantasia ซีซั่นที่ 9 10 และ 11 นะครับผม พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ เลยนะครับในวันนี้นะครับ และเรายังมีอีกหนึ่งบทเพลง ตามแนวพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาฝากทุกคนด้วยครับ เชิญรับชมครับ
อาจมีแค่พอเพียงเรียบเรียงร้อยดวงใจ ให้ชีวิตไทยไทยดูงดงาม
ผ่านมาถึงวันใหม่เปลี่ยนแปลงแยกกันไป แบ่งกันเข้าฝันไป เดินคนละทาง
อยากอยู่ด้วยรักและผูกพัน ดื่มด่ำเปรียมสีสันสดใส ก็เกิดชีวิตไทยขาดเหลือยังเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์ พร้อมเพียงผูกพัน ด้วยเรายังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันพ่อที่มีคือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง
มืดมนไม่ลืมตาผ่านมาก็ให้อภัยโกรธเคืองน้ำลืมไป ลืมทุกอย่าง อยู่กันด้วยพอดี หากมีด้วยพอใจ อิ่มเอมด้วยการให้ใจนั้นเป็นจาง
เป่าด้วยรักและผูกพัน ดื่มด่ำเติมสีสันสดใส ก็เกิดชีวิตไทย
ขาดเหลือยังคือ
กูลแบบอย่างที่
สมบูรณ์
พร้อมเพียงผูกพัน
ยังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันพ่อที่มีคือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง อยากส่งความงดงามอยากส่งด้วยหัวใจ ไกลหรือไกล
ก็เกิดในพริบตาอยู่ที่ไหนจะอย่างไร เรารักกัน
ขอเสียงให้พวกเราเองหน่อยเร็ว
ชีวิตไทย ขาดเหลือยังเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์ พร้อมเพียงผูกพัน
ด้วยเรายังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันพ่อที่มีคือพระองค์ท่านรั กกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไป ก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง ชีวิตไทย ขาดเหลือยังเกื้อกูลแต่กัน สมบูรณ์ เพราะเพียงผูกพันด้วยเรายังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันพอที่มีคือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไป
ก้าวเดินไป
ในหนทางพอเพียง
ในหนทาง
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับศิลปิน 12 คนนะครับ True Academy Fantasia
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
และนั่นก็คือการแสดงโชว์ชุดพิเศษนะครับจากศิลปิน True Academy Fantasia ขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับ ให้กับ Sunny AF9
เหินฟ้า AF10
Beam AF10
ภูมิ AF11
Mac AF11
ปูน AF11
Nan AF10
เบล AF10
มุก AF11
เอม AF11
หงหยก AF10
และจักรจันทร์ AF11 ค่ะ
สุดยอดเลยทีเดียวนะครับ เราศิลปิน True Academy Fantasia กับโชว์ชุดพิเศษนะครับ หวังว่าเรียกพลังในตัวแฟนๆ ทุกๆคนนะครับออกมาเพื่อร่วมเสียงเชียร์กันนะครับ ในการแข่งขันของเราต่อไปนะครับ ซึ่งจะทำการแข่งขันในเวลา 19:30 น.ครับ